คือก่อนจะอ่าเริ่มคลิปนะครับผมก็ต้องขอโทษอ่า ด้วยนะครับ เสียงอาจจะไม่ตรงนะ เสียงในภายในเกมอาจจะไม่ตรงนะครับผมแล้วก็มี อ่าเสียงรบกวนเป็นเสียงพัดลม ก็ขอโทษด้วยนะครับผม มารับชมคลิปกันเลยครับ ไปเลย
ฉันจะไม่ยอมแพ้ อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหม
โอเคถ่ายยังวะ โอเคถ่าย ก็สวัสดีชาวอีโวทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีโว ที เอช นะครับผม วันนี้มาแจกแอดออนเหมือนเดิมเป็นแอดออนดาบที่ถืออยู่นี่นะนี่ดู เอ้ยโคตรเท่ โอ้โห เท่มาก นี่เป็นไง นี่นี่นี่เป็นไง วาร์ปได้ด้วย นี่ เอ้ยอีกทีนี่เป็นไง แหมโคตรเท่เลย เดี๋ยวขอปรับมุมมองแป๊บ โอเคมาได้แล้ว มาเราจะมาเริ่มการรีวิวกันเถอะมาดาบอันแรกก็เป็น Obsidian Sword เดี๋ยวดูว่าทำอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเอาบล็อก Obsidian มา นี่ Obsidian วางไปเลยครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ดูดิ ไม่มีความสามารถเป่า โอเคทิ้งไป ไปเก็บดาบนั่นก่อน โอเคดาบต่อไป Bedrock Sword ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะ เป็นดาบบล็อก เอาไป Ender Ender ที่ผมใช้เมื่อกี้นะ Ender Sword เป็นดาบที่ใช้วาร์ป วิธีใช้ก็กดค้างครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะกดค้างนะแล้วก็ จะสุ่มนี่ จะสุ่มไปรอบๆประมาณสิบหกบล็อก จะสุ่มว่าจะไปที่ไหนนะ นี่ มันจะสุ่มวาร์ป ไป พื้นที่รอบๆประมาณสิบหกบล็อกนะครับผม โอเค นี่ ชอบนะดาบนี้ผมชอบ นี่ เวลา ดาบนี้เวลาโดนตีมันจะ วาร์ปด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาหามอนก่อนแป๊บนึงนะ ตัวนี้ จะตายแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปหาก่อนนะ นี่ไม่ใช่ อันนี้นี่โอเค โอเค เรามาเสกกันดีกว่านะ ง่ายดี โอเค เสกกลางแจ้งอย่างนี้เนี่ย แป๊บนึง อ่า survival โอเค เสกมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ดิ นี่ ดู ปุ๊บ มาเป็นไง เป็นไง อืมอย่างโกงดาบเนี้ยอืม เอาอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคโอเคทางนี้ทางนี้ ฟุบ มาดิอื้อ เป็นไง โอเคครับเมื่อกี้ไปห้องน้ำนิดหน่อย <laughs> มาดาบต่อไป Shulker Sword นะ นี่ความสามารถของมันคือทำให้ลอยได้นะ เดี๋ยวไปดูดูดู นี่ นี่ วิธีการใช้ก็เหมือนเดิมครับ กดค้าง ลอยไป ปุ๊บ ตาย จะไปหาไม่มีแล้วโอเค นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ ปุ๊บ ทีเดียวตายนะ โอเค โอเค นี่ ตายหมด ไปดาบต่อไป Spectral Sword อ่ะ เป็นดาบ เอ่อ ดาบอะไรวะ Spectral โอเค เรามาลองกัน นี่ มีเอฟเฟกต์ด้วย โห ปล่อยระเบิดอ่ะ นะ มันจะปล่อยระเบิดใช่ไหม เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เสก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  ฟุบ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เก็บตรงนี้ โอ้โห นี่ โอ้โห โคตรเท่เลย ปล่อยพลังได้ด้วย มา ต่อไป เป็นฟองน้ำอ่ะ ใช่ไหม ดูดน้ำอ่ะ ไม่ได้นะ โอเค ก็ ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม ต่อไป Wither Skeleton ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม ลาพีก็ไม่น่าจะทำได้ ต่อไปนี่ ดาบ <laughs> ดาบของเงือกอะ นี่ อะไรใต้น้ำก็ จะหายใจใต้น้ำได้นะ ดูดิ เป็นเงือกเลย เดี๋ยวลองดู ของผมจะเป็นแบบนี้ เป็นเพราะ shader โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นดาบที่สามารถเล่นใต้น้ำได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคัดก่อน โอเค เดี๋ยวไปเซตต่อไปดีกว่า เดี๋ยวจัดดาบแป๊บ โอเค เซตนี้นะเดี๋ยวมีเสียงด้วย Lightning อะ Lightning เป็นแสงไหม Light แปลว่าแสงนี่ ปะวะ เออ Light แปลว่าแสงแต่ ว้าว เป็นสายฟ้าออกมา ฟ้าผ่า เป็นฟ้าผ่าเลยเมื่อกี้ เอาใหม่ดิ เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยมีเสียงด้วยนะ เดี๋ยวขอดูมุมมองนี่ก่อน ดูดูดู เดี๋ยวเราเปลี่ยนดาบนี่ อ๋อเป็นฟ้าร้องนะ โอเคนี่กดค้างก็จะเป็นแบบอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว หัวไหม้เลย เออ เดี๋ยวปรับปรับไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ปึ๊บดาบต่อไป Wither Sword อืม โอ้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวดูต้นหญ้าดิ อือหืออือหือ แต่โดนมอนไม่ตายนะ นี่สามารถปล่อยเหมือน Wither ได้เลย กดด้วยการกดค้างกูดาวไวมาก อืมดูดิ โอ้โห ดอกไม้เหี่ยวเลย ต่อไป Silver Sword ดาบเงิน อืมทำอะไรไม่ได้ โอเค ต่อไป Glowstone Sword โอ้ เพิ่มความสว่างอ่ะ โอ้โห สว่างเลย โอ้โห เอาไว้ลงเหมือง นี่ Ultra Intense Intense ไม่รู้อะไรสักอย่างเนี่ย เพิ่มความสว่างแล้วก็วิ่งเร็วนะ ดาบโคตรยาวเลย นี่นี่นี่อืม ดูดู ดูมุมมองนี้แป๊บนึง ไงวะ โอ้โห ยังยาว โอเค มา เดี๋ยวมาลองความสามารถดีกว่า อือหือ โอ้โหแหลกแหลก โอ้โหรุนแรงมาก อันนี้น่าจะรุนแรงที่สุดแล้วมั้งนะ ดูดิ ลองอีกทีได้ไหม อ๋อต้องรอกูดาวกูดาวนาน โอเค ไประดับต่อไปดีกว่าอันนี้ Fire Sword อะ Fire Sword ทำอะไรได้วะ ไฟอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่ก่อน ที่ไหนไม่แหลกบ้างวะ อืม โอ้โหตรงนี้แหลกโคตร เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะ ผีอ่ะ <laughs> ไอ้แอดออนนี้มีผีด้วยอ่ะ โคตรเท่เลย มีผีด้วย โอเค มา Fire Sword เนี่ย อ๋อ อุ้ยเท่นะ แล้วถ้าตกเป็นไง เดี๋ยวดู มันเป็นไฟเลยครับ แบบนี้เลย โอเค ต่อไป Nether Star Sword อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร ลองตีดิ ฟึบ อ๋อ โอเคโอเค อ่ะ ไปเซตต่อไปดีกว่าครับผม จะจัดเลย โอเค อันนี้ อันนี้ทิ้งไป ทำอะไรไม่ได้ดิ โอเค เก็บมา เก็บมา ชิบ ชิบ ชับ ชิบ ชิบ โอเค นี่เป็นเซตที่สามนะครับผม แมกมา อันนี้ต้องไปเดินบนลาวา แต่ตรงนี้ไม่มีครับผม ต้องไปในเนเธอร์ ต้องไปในนรกอะครับ อืม แล้วก็ อะไร โค ชาโค ชาโค โคซอส อันนี้ jungle sword อ้าว เป็นดาบปลูกต้นไม้ซะแล้ว เออ นี่ blaze sword blaze ไหม เขาเรียกว่า blaze ป่ะ โอ้ยเท่ว่ะเท่เท่เท่ โอ้เท่ว่ะ เนี่ยจะเท่ที่สุดนะมีมีแบบไอ้นี่ด้วย มีเป็นไอออร่าหุ้มไว้ด้วยนะ โอเคปรับมุมมองอ่ะ เออเท่เท่เท่ โอ้เขาสามารถ ทำให้เราลอยได้ อุ้ยยิงอะไรด้วยเมื่อกี้ เช็ดครบ สามารถยิงได้ ต่อไปวูฟ ซอส ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย ต่อไป ดาบอ่า เอเมอรัล ซอส ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ต่อไปเกรซซอสอ่ะฮะ อะไรวะเมื่อกี้ เหมือนหญ้ามันดึงไอ้ creeper ลงไปไหม เออน่าจะใช่ เดี๋ยวโอ้ หญ้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมครับผม ถ้าใช้ดาบนี้นะ ว้าว ก็เนี่ย Quest Diamond Stick คืออะไรวะ เออ Skeleton Bone Sword เป็น ดาบ กระดูก ไม่ใช่ต่อไป อันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไป โอเคเอามา โอเคอันนี้ ดาบกระจก ยังไงอะดาบกระจก ทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ต่อไปไอซ์ซอส อะไรวะ ไอซ์สกิล คืออะไร อ๋อลงน้ำมันจะเป็นงี้ นี่วนน้ำได้เลย โอเค แล้วไอ้ skill เมื่อกี้คืออะไรวะ ไอ้ skill นี่มันใช้ไม่ได้ ต่อไป creeper <coughs> อะไรครับเนี่ย อ๋อ เป็นการจุดตัวเองอ่ะ เหมือน creeper อ่ะ อ๋อโอเค ซอสคือ คืออะไรวะ clock sword ทำให้วิ่งเร็วชั่วขณะ หรือเปล่า ต่อไป โอ้ ใช้ไม่ได้เหมือนเดิม เก็บมา มาเซตสุดท้าย โอเค อันแรก อ๋อ Ghost Sword ดาบผีอ่ะ อ๋อนี่ไง กลายเป็นผีแล้ว มันจะได้รับสถานะหนึ่งมานะ นี่ จะได้รับสถานะไอ เป็นปีกไอ ลงช้าใช่ไหมเออโอเค อ๋อ วาร์ปได้ เหมือนดับไอ้ไอ้นั่นอะ Ender ต่อไปอะไรวะ ไม่รู้นี่ Time Sword อ๋อมันจะเร็ว เวลามันจะเร็วขึ้นครับ เร็วมากครับเร็วมาก วิ่งก็เร็วด้วย แล้ว กูวิ่งมาที่แหลกทำไมวะเนี่ย โอเค ที เอ็น ที Sword อันนี้ โอ้โห โอ้ควันดำเลยเว้ย อือหือ โอเค ต่อไป คือที่รีบนี่ไม่ใช่อะไรนะ เมมจะเต็มอีกแล้ว อะไร เดมอนอะไรเงี้ย อ๋อเป็นออร่าอย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยวไปหาสัตว์อะไรกัน อ่ะ สลามอ๋อขี่สลาม โอเคกระโดดได้ไหม โอเค รู้สึกว่าจะมีอีกดาบหนึ่งนี่หว่าถ้าจะไม่ผิดอ่ะ อยู่ไหนนะ นี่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  Spider Sword อ่ะขี่แมงมุม อ่ะอันนี้กระโดดได้นะ โอ้พ่นใหญ่ได้ด้วย เอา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  เอาหาย โอ้โหติดติดติด โอเคมา เราสามารถปีนได้ด้วยนะ ก็เหมือนกับแมงมุมเลยแหละเออปีนปีนกำแพงได้ เฮ้ยดีดีดีดาบนี้ดี โอ้โหโดนไฟ มีผีด้วย ก็ต้องขอโทษอีกครั้งด้วยนะครับผมก็ต้นคลิปก็ขอโทษไปแล้วแหละเออ ที่เสียงไม่ตรงกันนะครับ ก็ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย ไป
だか寂しいお願いなんてもうすぐもっともっと破かれ。